สวัสดีครับมาติดตามรับชมกันต่อนะครับ หลังจากที่รถแมคโครนะครับขึ้นจากโคลนเรียบร้อย ไม่มีอะไรเสียหายครับลุยงานต่อครับ โกเบ เอส เค สองร้อย หัวหอทีมงานของ ผู้ใหญ่หัว ทำงานอยู่ด้านหลัง สหกรณ์ หลังปั๊มบางจาก อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับท่ามกลางสายฝนโปรยปลายครับ คราวนี้ก็ เนี่ยครับตักดินที่มันเกินมีอยู่สองกอง ตักมาเทตรงนี้นะครับเทลงหลุมตรงที่รถแมคโครติดนี่แหละครับ ส่วนซานี่ เอส วาย สองร้อยสี่นู่นครับกำลังจะ กำลังจะขึ้นเทรลเลอร์ครับหลังจากที่มาช่วย มาช่วยโกเบขึ้นจากหล่ม ไปแล้วครับนู่นครับ ขึ้นเทรลเลอร์แล้ว ขึ้นเทรลเลอร์แล้วครับ คราวนี้ฝนตกแล้วครับ วิ่งกันทั้งฝนตกนี่แหละครับ ถอยเข้าไป ฝั่งนู้นก็ขึ้นเทรลเลอร์ไปครับเตรียมตัวย้ายกลับเข้าบ่อ ฝั่งนี้ก็จะมาเทตรงนี้ครับเทถมหลุมนี่แหละครับ จุดที่รถแมคโครติดหล่ม มาแล้วครับ เสียเอี้ยง ฝั่งโน้นไปแล้วครับ ไปแล้ว นี่วิ่งอยู่คันเดียว อ่ะสั้นๆครับผม ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ